สวยจ๋า สวย อยู่ไหนอะจ๊ะ สวย อ่ะ
โอ้ยมีอะไรเหรอคะ เรียกซะเสียงดังใช่
นี่ทำกับข้าวเสร็จหรือยัง
ทำไมคะ
ชวนไปเที่ยวกระท่อมหน่อย
กระท่อมกระท่อมในป่านั่นเหรอคะ
ก็ใช่สิ จะไปแอบดูยายวิทย์ แล้วก็จะไปแอบดูในมืดด้วยว่าเวลาเขาอยู่กันตามลำพังเนี่ยเขาเป็นยังไง
อืม พี่กลางอยากดูอานาอย่าเพิ่งไปพี่กลางอยากดูอะไรคะ
ก็ อยากจะดูเท่าที่เท่าที่จะดูได้อะ ไปนะไปแป๊บเดียว
เดี๋ยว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 ค่ะขอไปปิดแก๊สแล้วเก็บของนิดนึงก่อนนะคะ นะ
เร็วๆนะ
ค่ะ
พอแล้ววิชุดาตักอีกทำไม
อ้าวก็จะได้ไม่ต้องเดินหลายเที่ยวไงตักไปเถอะทนเอาหน่อยนะ หนักเหรอไม่ชอบเหรอ
ชอบเนี่ยชอบไปไม่ต้องเดินหลายเที่ยวแต่แค่นี้มันก็ไปเที่ยวเดียวพอแล้วโอ้ที่บ้านมันไปนิดเดียวให้มันหนักเปล่าๆนะ เอาเธอตักอีกทำไม
ก็ช่วยนายไง
ไม่ต้องหรอกมานี่มาเสือมืดทำคนเดียวก็พอแล้ว
เออไม่เป็นไรหรอกน้ำก็ใช้ด้วยกันฉันช่วยเองไม่เป็นไรหรอก
ไหวนะ
ไหน
ตามใจ โอ้ยเบาขึ้นตั้งเยอะแน่ เออแทบไม่ออกแรงเลยนะมือขวาเนี่ยอืม
ไปสิ
ดูท่าเขาเข้าใจกันดีนะคะ
ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะ
คือน้องสวยเขาไม่เดือดร้อนอะไรเลยอ่ะ
นั่นสิ ไม่เหมือนกับตอนแรกที่ถูกจับมาเลยนะ
อืม
ดูเขาเป็นเพื่อนสนิทกันดีจัง
อืม สวยว่านะคะถ้าเป็นอย่างเงี้ย ต่อให้คุณโสรัตน์ทำท่าว่าจะมาช่วยเหลือก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไร น้องวิทย์คงไม่เห็นใจหรอกค่ะ
พี่ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่า แผนของพี่ใหญ่ก็ไม่บรรลุ เวลาที่มันเนิ่นนานไปนะอะไรๆมันก็เปลี่ยนได้อย่างนั้นน่ะ
มันเปลี่ยนได้ถึงขนาดขั้นพลิกล็อกยังได้เลยนะคะ
สวยหมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่าเรื่องครั้งนี้ อาจจะทำให้น้องวิทย์ชอบใครสักคน แต่ต้องไม่ใช่คุณโสรัตน์แน่เลยค่ะ
อืมน้อยหกหกหกให้มันลงสิ
หกบ้างเล็กน้อยนะ เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยยิ่งกว่าวิ่งไล่จับเจอหนีตำรวจอีกนะ
นี่ นายต้องฟิตร่างกายให้มากกว่านี้รู้ไหม เวลาทำสวนทำไร่นะจะได้ไม่ลำบากไง
อืม เฮ้ย อ่า อืม
ทำสวนอะไรจ้ะหนู
คืองี้นะป้า เสือมืดน่ะเขารับปากกับฉันว่าเขาจะกลับตัวเป็นคนดีแล้ว
โอ้โห
ฉันก็เลยอาสาหาที่ทำไร่ทำสวนให้เขาว่าจ้ะ
โอ้โหดีจริงดีจริง
คุณหนูของแม่นะ เขาตั้งใจดีกับเรา ตั้งใจจริงทีนี้ เสือมืดก็จะได้ประกอบอาชีพสุจริตสักทีดีใจไหม
ป้าก็จะได้สบายด้วยไงจ๊ะจะได้ไม่ต้องมาลำบากหลบๆซ่อนๆอยู่อย่างนี้
จ๋า
เดี๋ยวฉันไปเอาของที่ห้องก่อนนะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำที่บึง
ง่าวเมื่อกี้ตอนไปด้วยกันทำไมไม่อาบซะเลยแล้ว
เรื่อง
กู
เดี๋ยวนายก็แอบดูฉันอีกสิ
ดู
เออ คุณหนูนี่ ดีกับเสือมืดจริงๆนะ
นม นี่ คิดไม่ซื่ออีกแล้วใช่ไหมนมจะพูดอะไรฮะ
อ้าว ก็ต้องพูดจริงๆนะ ขนาดรู้ว่าคุณเป็นผู้ร้ายก็ยังเห็นใจสงสาร เธอเขารู้ว่าคุณมืดเป็นใคร
เขาได้ฟาดหัวฉันแตกกันสิ รู้ไหมนม ถ้าเผื่อคุณวิทย์เขารู้ว่าฉันเป็นใครนะ รับรองว่าเขาโกรธฉันแน่ๆไม่ต้องห่วง
นมไม่คิดอย่างนั้นหรอก ถ้าเขารู้ว่าเราน่ะทำไปด้วยความจำใจ เขาคงโกรธไม่ลงหรอก คุณน่ะไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็ไม่ต้องคิดมากด้วย
คิดมากมันดีกว่าคิดน้อยนม คุณวิทย์ของนมเขาคงไม่เอ็นดูฉันขนาดนี้นะ แบบนั้น
เอาเอาเธอจะไปไหนลง พูดจะไม่ทันจบกันเลย
ไปเปลี่ยนเสื้อไม่อยากนั่งอยู่ให้แม่เสือชักใบให้เรือเสียเข้าใจไหม
ตายแล้ว
อยู่นี่ละ
แหม คอยดูเถอะวันหลังก็ต้องมางอเรา ทุกคนใจแข็งปากแข็ง
อ่ะดื่มน้ำกันสักก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะนั่งฮะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ทำไมถึงจะรีบกลับกันนะฮะ
อืม
ก็นั่นน่ะสิความจริงน่าจะกลับพร้อมคณะท่านอธิบดีนะจ๊ะเพราะไหนๆก็มาเที่ยวแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ก็อยากอยู่เหมือนกันนะคะแต่พอดีมีภารกิจมาก
โอ้โห
โอ้โหนี่ภารกิจอะไรกันนักหนาฮะ
ก็ไปเรียนเทควันโดนะคะ แล้วก็ต้องไปเรียนพิเศษเตรียมเปิดเทอมกลับไปก็ต้องไปช่วยแม่กวาดบ้านถูบ้านทำ
อืม
โอ้โห
กับข้าว โอ้ยมันเยอะไปหมดจำไม่ค่อยจะได้
เงียบไปหมด
อือหือนี่ขนาดพูดไม่หมดนะหือดูปากที่บานอย่างเงี้ยแล้วถ้าพูดหมดจะบานขนาดไหนเนี่ย
พี่หมูหวานนั่นแหละปากบานแถมพูดมากด้วย
เอ้ยอย่าอย่าอย่าเลยอย่าอย่าเลย เออพี่ผมเลยต้องมาลาพี่กลางพี่สวยฮะเออ
จ้ะ
พี่เออแล้ววิทย์ก็โทรมาหรือเปล่าว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ครับ
เออก็ เขา เขาโทรมาโทรมา เขาโทรมาบอกว่าจะกลับราวๆอาทิตย์หน้าเนี้ย
แล้วพี่กลางบอกหรือเปล่าคะว่าพวกเรามา
ก็ บอก บอก
บอก
อ้าว บอกบอกว่าทำไมวิทย์ไม่ติดต่อผมอะครับ
เออ คงจะไม่สะดวกมั้งจ๊ะเพราะตอนที่โทรมามันก็ดึกแล้วใช่ไหมพี่คิดว่า วิทย์คงคิดว่ายังไงก็คงเจอกันเอง
ใช่
โอ้โหไปคิดอย่างนั้นได้ยังไงฮะ
อืม
เออเอางี้นะพี่สวยถ้าเกิดวิทย์มาวิทย์โทรมานะฮะบอกให้ติดต่อผมด่วนนะฮะบอกเพื่อนเป็นห่วงฮะเห็นหายเงียบไปนานเลยครับ
จ้ะ ได้จ้ะ
แล้วเดี๋ยวพี่จะบอกให้
งั้นผมลาพี่นะครับ
จ้ะสวัสดีจ้ะ
ลาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เก็บให้
กินอยู่นั่นแหละไป
อืม พูดมาก
พูดมากพูด
ท่าทางนายคงทำบ่อยสินะ ตีได้ตั้งหลายทีนี่
อืม
แต่ก็ดีนะเวลาทำสวนจะได้ไม่ลำบากไง
คุณคิดว่าผมจะทำได้แน่ๆไหม
อืม นายต้องทำได้สิ เพียงแต่ นายเองแหละจะอยากทำหรือเปล่า เออ แล้วถ้านายไปส่งฉันที่บ้านพี่กลาง แล้ว แล้วเราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่อ่ะ นายจะยังอยู่ที่กระท่อมนี้อีกนะ
ผมคงต้องพาแม่ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะนะ ขืนอยู่ที่นี่พี่ชายคุณอาจจะแกะรอยตามได้ง่ายๆ
อ๋อ คงไม่หรอก ถ้าฉันไม่บอก เขาคงไม่รู้หรอก
ก็ ไม่แน่ ไม่ดีกว่าไม่อยากเสี่ยงนะ
แล้ว แล้วนายจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ เผื่อฉันจะได้ส่งข่าวเรื่องที่ดินของคุณป้าไง
เอาไว้ผมติดต่อไปเองก็แล้วกันนะ
เอ้า แล้วเมื่อไหร่นายจะติดต่อมาล่ะ
ก็ ยังไม่รู้เลย